สวัสดีครับ วันนี้พามาไหว้พระสยามเทวาธิราชกันบ้างนะครับ พระสยามเทวาธิราชองค์นี้นะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศ หรือว่าอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ เมื่อก่อนนี้นะครับที่อรัญญประเทศนี่นะครับก็จะมีในเรื่องของควันหลงสงครามเนี่ยตกมาฝั่งที่อรัญญประเทศอยู่สม่ำเสมอ ก็ได้มีการทูลเชิญ เอาพระสยามเทวาธิราชเนี่ยมาประดิษฐานไว้ที่นี่ จากนั้นก็ไม่มีในเรื่องของภัยสงครามเข้ามาอีกเลย ก็เลยทำให้คนที่นี่มีการมากราบไหว้มาขอพรกันนะครับ แล้วก็การกราบไหว้พระสยามเทวาธิราชเนี่ยมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนก็จะมีคนมาแวะเวียนไหว้มากราบไหว้กันอยู่สม่ำเสมอนะครับ นอกจากจะมีโอกาสได้กราบไหว้แล้วนะครับ คนที่นี่เขายังหาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเหรียญบูชา แล้วก็ที่นี่ได้ประดิษฐ์เหรียญไว้มากมายหลายรุ่นนะครับ ใครที่สะสมไว้ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยนะครับ วันนี้ฝากให้ทุกคนมีแต่โชคมีแต่ชัย แล้วก็มีความสุขรอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ มากมาย ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับ